สวัสดีค่ะ
ครับ
วันนี้อยู่ในช่อง
ออนแอนออฟเอลครับ
Aom& Aof นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว นี่รถไฟเหาะกันนั่นเองนะคะ ซื้อมาราคา 190 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปดูกันเลยค่ะว่าเป็นยังไง นี่นะคะรถไฟเหาะเราก็เป็นหน้าตาแบบนี้นั่นเอง อันนี้เราประกอบเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้
อันนี้ทางเลยครับ
นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันเลยว่า รถไฟเหาะมันจะเป็นยังไง อันนี้เดี๋ยวจะมาบอกก่อนว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็นป้ายสวนสนุกนะ เขียนว่าคล้ายๆแบบว่าเป็นป้ายรถไฟเหาะอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น นี่ทางที่เปิด เวลารถไฟมาหรือว่ารถไฟไม่มา เวลารถไฟมาแล้วก็เปิด เวลารถไฟไม่มาแล้วก็ปิดอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วเรามาเล่นกันเลยดีกว่า นี่น้องอ๊อฟมา นี่น้องอ๊อฟ นี่ค่ะเป็นแบบนี้
ทาง
เปิดทาง นี่น้องอ๊อฟมานั่งตรงนี้มา นี่ค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
โอ้
อ้าว นี่น้องอ๊อฟมานั่งตรงนี้ นี่น้องอ๊อฟมานั่งตรงนี้ นั่งสิ เอาไปมา
ปิด
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ปิดปิดปิด
เดี๋ยวจะให้รถไฟไปก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาปิด หลังจากที่รถไฟไปแล้วเราก็ปิดเลยค่ะ
เปิดเปิดเปิด
รถไฟมาแล้วเปิด เดี๋ยว รถไฟก็จะเร็วมากนะคะ น้องออฟอย่ามันพัง มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวจะขอต่อตรงนี้ก่อน โอ้ป้ายหล่น โอ้เดี๋ยวติดป้ายใหม่ก่อนนะคะ รอก่อนนะแป๊บนึง
ปิดปิดแล้ว
ปิดไฟก่อนรถไฟมาแล้วเปิด
เอา
รถไฟมาเลย พังหมดแล้ว นี่นะคะเป็นแบบนี้ค่ะ อ้าวลืมเปิด อ้าว โอ้ย เวลาเราปิดตะกี้นะเห็นไหมคะ ไฟของเขามันก็จะแบบ มันจะไม่แดง มันจะ ดับเลย รถไฟมาแล้วเปิด นี่นะคะหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหยุดก่อนเจ้ารถไฟหยุดก่อน หยุดก่อน นี่ เดี๋ยวเรามาให้ดูรถไฟกันชัดๆเลยดีกว่า น้องออฟ เดี๋ยวเอาไปเก็บไว้ก่อน นี่นะคะ หน้าตาของรถไฟนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้สามารถ
เปิดเปิด
ของที่เรามีได้แบบเป็นพลาสติกอะไรแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็เอามาต่อ อันนี้มันคืออะไรไม่รู้มันหยุดรูปร่างนี่รูปร่างมันก็เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรางรถไฟชัดๆกันเลยดีกว่า น้องอ๊อฟไปไหน มานี่ก่อน รางรถไฟนี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะ
มืดมืดเอาทิ้งเลย
อ้าว จะทิ้งได้ไง เก๋ไหม
หมา
โอเค สำหรับวันนี้ในช่อง Aom&Aof ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้องออฟวุ่นวายมากเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้านล่างกด Subscribe ด้านล่างนี้เลยนะคะ พอกด Subscribe เสร็จแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้านล่างด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ